สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่อง How to Tip วันนี้จะมาทดสอบนะครับ กล้อง GoPro 6 ครับ แล้วก็กล้อง Sony นะครับ Sony ZV-1 ครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ส่วน GoPro จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ จะทำการทดสอบกันสั่นกันนะครับ กล้อง Sony ตั้งเป็น Active นะครับ แล้วก็กล้อง GoPro นะครับ จะลองทดสอบกันสั่นว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะครับ จะเริ่มสตาร์ทรถนะครับ จะนั่งบนรถ ATV นะครับวันนี้ จะเริ่มขับไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางที่ขรุขระมากเลยนะครับ ทางที่จะไปโคกหนองนาฮักสเตย์นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะมี ต้นปอเทืองครับ ขวามือก็จะปลูกต้นกล้วยไว้นะครับ อันนี้ต้นกล้วยหอมนะครับ อันนี้ทางที่ขรุขระมากนะครับ อันนี้นั่ง ATV แล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ถือปกตินะครับ ลองทดสอบกันสั่นดูระหว่าง2ยี่ห้อ2รุ่นนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง บ่อแล้วนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ ถึงบ่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงกลาง ทุ่งนาของฮักสเตย์โคกหนองนาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามไปนะครับ ด้านนั้นก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับ ส่วน GoPro ภาพจะมืดไปนิดนึงนะครับ ของ ZV-1 ภาพยังชัดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเวลาประมาณตอนนี้เวลา 18:30 น.นะครับ 6:30 น.นะครับตอนนี้ ภาพ GoPro จะได้ประมาณนี้นะครับ ZV-1 จะอยู่ด้านขวามือนะครับ นะครับ นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะครับของ โคกหนองนาฮักสเตย์ครับที่เขาพระงามจังหวัดลพบุรีนะครับ ตรงนี้จะทำเป็น นาที่จะปลูกข้าวนะครับตอนนี้มีแต่หญ้านะครับยังไม่ได้ สูบน้ำเข้ามานะครับ บ้านก็จะอยู่ด้านขวามือเลยต้นตาลไปนะครับ ภาพจาก GoPro จะเป็นแบบ linear นะครับ ตั้งค่าเป็น linear นะครับ ด้านโน้นก็จะมีเต็นท์อยู่นะครับ นี่เป็นทางเข้ามานะครับนี่บริเวณโดยรอบของ พื้นที่โคกหนองนาฮักสเตย์นะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นเขาพระงามนะครับ ก็จะมี พ่อองค์ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ใช้มือถือนะครับอาจจะเอียงบ้างนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบระหว่าง GoPro กับ ZV-1 ดูนะครับ Sony กับ GoPro ครับ คิดทดสอบตรงนี้ก็ คิดทดสอบตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ภาพจาก GoPro ซ้ายมือ ZV-1 ขวามือนะครับก็ดูเปรียบเทียบกันเองนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ